ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าสิ่งที่อยู่ในมือผมตรงนี้คือปากกาล่องหนครับตอนนี้ผมถือไว้อยู่นะครับ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวควงให้ดูเฮ้ยปากกาล่องหน โอ้โหควงอย่างมันเลย โยนรอบหัวก็ได้นะโอ้เป็นไง <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ นี่เจอมาครับ Invisible Ink Pen ปากกาหมึกล่องหนหมึกล่องหนไม่ใช่ตัวปากกาล่องหนจะบ้าเหรอแม่อ่ะมาดูกันครับว่ามันคืออะไรปากกาล่องหนบอกเลยว่าเฟี้ยวซะยิ่งกว่าเฟี้ยวครับนึกว่าเป็นสายลับอ่ะมาครับมันคืออะไรยังไงมาดูกันอันดับแรกครับ ผมจะให้ดูก่อน ที่ผมเขียนแล้วเต็มหน้าเลยเชื่อไหมไม่เชื่อเพราะไม่เห็นใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรเลย แต่ดูครับเมื่อเปิดแสงนี้เข้าไป มันจะอยู่ที่ตัวของปากกาเลยครับ แสง ยู วี ครับ แสงนี้มาทำอะไรครับ นี่ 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 เห็นไหมครับ มีข้อความซ่อนอยู่ นี่ นี่เออ่า อันนี้คือผมเขียนไว้เพราะถ่ายในอีก อีกแอปหนึ่งนะครับ อ่า ดีนะ อ่า จากแบบใกล้ๆ ก็จะชัดหน่อย ถ้าส่องไกลๆเนี่ยมันก็จะพอมองเห็นแบบจางๆลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย ดูดิ นี่แหละครับ อันนี้คือปากกาหมึกล่องหนครับ ไม่ใช่ตัวปากกาล่องหนนะ หมึกมันล่องหนมันมองไม่เห็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ผมเอาด้านใหม่ให้ดู ด้านใหม่ก็จะมองไม่เห็นด้วย มันไม่ทะลุกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้ เห็นไหม มองไม่เห็นครับ มองได้ด้านนู้นด้านเดียว สุดยอดอ่ะ อืม อ่ะ มาดูกันครับ ตัวปากกาของเรา อันดับแรกครับ เปิดมาดู มันเป็นหมึกแบบนี้ครับ หมึกแบบเหมือนเป็นน้ำอะไรไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ส่วนผสมจริงๆ เขาไม่ได้มีบอกด้วยนะครับ เป็นแบบเอาไว้เขียนแล้วล่องหนนะ เวลาเราเขียนเราจะมองไม่เห็นนะครับ <laughs> อันนี้เป็นตรงที่ผมแบบข้องใจมากเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมองไม่เห็น เดี๋ยวผมเขียนเลขก่อนแล้วกันนะครับ อ่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมครับ ผมไม่สามารถมองเห็นได้ ผมต้องแบบกะกะเอา ต้องแบบแม่นด้วยมือตัวเองเอานะครับ อ่ะ ลองส่องดู อันนี้เป็นสวิตช์เปิดครับ ดันไปข้างหน้าเพื่อเปิดแค่นี้ นะ กึ๊บอ่า โอเค มองเห็นไหมครับ อ่า อ่า อย่างได้ยังเขียนตรงอยู่นะครับ <laughs> อ่า นี่ครับ ด้านบนนี้มันจะเป็นแสงอินฟราเรดตรงนี้นะครับ แสง ยู วี แสง ยู วี เหมือนเป็นแสง ยู วี ประมาณนั้นนะครับ ด้านเปิด ด้านปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ถ่าน รู้สึกจะใช้เป็นเหมือนถ่านกระดุมสามก้อนเลยอยู่ข้างในเห็นไหมครับ กระดุมสามก้อนก็ค่อนข้างเปลืองนิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพื่อความเท่นะครับ ประมาณนั้น ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ เขียนแบบล่องหน คนที่อยากจะดูต้องมีนี้เท่านั้น นั่นหมายความว่าเราอาจจะคุยกับเพื่อนเราส่วนตัวว่าแบบเนี่ยเออเดี๋ยวส่งจดหมายไปเลยเป็นแบบรหัสลับเป็นความลับสุดยอดทางการทหารอย่างเงี้ยอย่าให้ใครรู้เด็ดขาดไม่งั้นล่มจมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไว้คนละแท่งนะครับเราก็เขียนไปไปแล้วก็ถ้าเพื่อนไปดูเพื่อนก็ต้องเปิดตรงนี้ส่องเพื่อดูไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะครับข้อดีของมันก็คือเมื่อกระดาษแผ่นเนี้ยตกไปอยู่ในมือคนอื่นที่เราไม่ต้องการให้เห็นเขาก็จะเห็นกระดาษเปล่าไม่มีอะไรนี่นาขยำทิ้งซะ <laughs> หายอยู่ดี <laughs> ยอกยอกยอกก็คือแบบคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็กระดาษเปล่านี่ไม่มีอะไรก็วางทิ้งไว้ไม่ได้สนใจนะครับสมมุตินะครับสมมุติว่าเราเขียนเรื่องความลับของอะไรสักอย่างอย่างเช่นอ่าไอ้บอย ชอบ ไปเที่ยวกลางคืนอ่า อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดมีคนมาเห็นเรียบร้อยภรรยาเขามาเห็นเรียบร้อยพ่อแม่มาเห็นเรียบร้อยถูกไหมครับเราเขียนไว้ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ไม่ให้ใครเห็นต้องการเฉพาะให้คนที่เราดูเห็น <laughs> ผมก็ไม่รู้ยกตัวอย่างยังไงอ่ะคือมันในกรณีนั้นนะจะแบบ อ่าแบบความลับสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยกอย่างคร่าวๆให้ฟังแบบนั้นนะกันนะครับคนที่จะเห็นได้ก็ต้องมีแสงอินฟราเรดตัวนี้นะครับหรือถ้าโชคร้ายดันพลาดกระดาษนี้ไปอยู่ในบาร์ในผับร้านเหล้าที่เขาชอบเปิดพวกอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยปึ๊บผ่านมาเห็นหมดเลย <laughs> เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วหรือไม่ก็แบบเอาไว้แอบให้เบอร์สาวให้เบอร์หนุ่มอะไรเงี้ยเอาไม่รู้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะ สุดยอดและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับผมซื้อมาจากร้านทุกอย่างสิบบาทอันเนี้ยแท่งละสิบบาทแต่ที่ผมซื้อมานะครับแต่ผมลองพยายามหาร้านออนไลน์มันจะราคาสูงกว่านั้นก็มีหลายรุ่นด้วยนะครับก็ไม่อะไรก็ใช้ได้เหมือนกันให้รู้ว่าวิธีการใช้งานของมันเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับเขียนลงไปแล้วก็ส่องปุ๊บอย่างนั้นเลยนะครับอ่าโอเคเอาใหม่ลองดูเป็นไงยิกยักยิกยักยิกยักเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆนะไม่เห็นแบบไม่เห็นเลยจริงๆนะครับอ่าถ้าส่องปุ๊บอย่างงี้ อ่ะ จากกล้องไม่เห็นจากตาผมผมมองไม่ตาเปล่าผมก็มองไม่เห็นนะครับตอนแรกคิดว่าแบบเออมันจะเปียกๆเป็นรอยๆอย่างเงี้ยไม่มี ไม่มีเปียกๆไม่มีเลยนะครับอ่า และตรงนี้ครับเพื่อความชัดเจนเรามาพิสูจน์กันดีกว่าครับมานั่นคือไฟบนบ้านผมนะครับเพดานบ้านผมจะเอาเนี่ยส่องเข้าไป ผ่าน เห็นไหมเอ่ยเฮ้ย ไม่เห็นครับ เอ๊ะ ไม่เห็นเลยอ่ะสองด้านอีกด้านหนึ่งด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่เห็นคือมันทะลุมันมองเห็นมือผมข้างหลังเลยเห็นไหมครับ แต่ว่ามองไม่เห็นข้อความที่อยู่ข้างในครับเอาจริงดิมุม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 ที่ผมมองไม่เห็นหรือเปล่ามันไม่เห็นจริงๆใช่ไหม ไม่เห็นครับ เฮ้ย ทำไมเล่นไป ไม่เห็น ผมนึกว่าแบบเนี้ยส่องไปบนไฟอยู่ยังไงก็ต้องเห็นแน่ๆเอ้ยไม่มีครับอ้าว เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยใช้ได้จริงๆจังๆเลยนะครับเห็นไหมครับส่องบนกระดาษบนบนไฟก็ไม่เห็นจริงๆนะครับเห็นไหม เฮ้ยโอ้ เอาละครับเอาละครับตรงนี้คือผมไม่รู้จริงนะว่าต้องใช้ในโอกาสไหนผมว่าเพื่อนๆมาช่วยผมคิดหน่อยดีกว่าครับว่าเราควรใช้เจ้าปากกาหมึกล่องหนเนี่ยในโอกาสไหนได้บ้างนะครับนึกออกไหมที่ผมบอกไปผมพยายามนึกสถานการณ์จำลองว่าจะใช้ตอนไหนนึกไม่ออกจริงๆแล้วแบบที่ผม สมมุติไปมันก็ตลกตลกแปลกๆนะครับ คอมเมนต์กันมาคนหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าใช้ในกรณีไหนดีเนาะเออเจ๋วมากเลยนะครับ ก็หัวมีหลายสีรูปมีหลายแบบอะไรเงี้ยลองดูได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ได้เจอแบบนี้นะ แต่สังเกตดูนะครับ ตัวปากกาจะมีหัวที่แบบเปิดแสงตรงนี้ได้ มันไม่ใช่แสงอ่าแสงเลเซอร์ หรือว่าไฟฉายจะเป็นไฟสีออกอย่างเงี้ยออกน้ำเงินน้ำเงินออกม่วงๆอย่างเงี้ยเป็นแสง ยู วี เออเป็นแสงอินฟราเรดแสง ยู วี อะไรอย่างงี้นะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ หรือไม่ก็เปิดหัวดูเลย จะต้องเป็นหัวที่แบบอ๋อเปิดไม่ได้ของผม ตอนที่มามันเป็นแพ็คมาอยู่ ดูรูปร่างเขาแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ดูตรงทุกข้างกล่องเขาจะเขียนว่า Invisible Ink Pen ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเจอแบบนั้นแปลว่านี่แหละคือปากกาหมึกล่องหนที่ผมรีวิวตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปใช้เล่นกันได้เลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่ามันเอาไว้ใช้กรณีไหนดี ขอแบบตลกๆสร้างสรรค์ก็ดีนะครับถือแบบ ถือว่ามันเป็นไปได้ด้วยดีกว่าเนาะแบบเออแบบผมลืมนึกไปได้ยังไงว่ากรณีนั้นเราก็สามารถใช้ได้นะครับ ผมนึกออกอันเดียว เขียนรหัสไว้ รหัสเผื่อบางทีแบบเราเข้าบ้านไม่ได้อ่าเป็นรหัสกุญแจแบบเป็นรหัสต้องไขล็อกแล้วแบบจะให้เพื่อนหรือว่าคนรู้จักหรือว่าคนในบ้านเนี่ยเข้ามาเปิด แล้วก็เขียนเป็นรหัสตัวนี้ไว้แล้วบอกเขาว่าจะใช้ต้องใช้อันนี้เท่านั้นนะเพื่อส่องดูอะไรเงี้ย มีความเป็นไปได้สูงสุดละอันนี้ผมนึกไม่ออกนะจริงๆประมาณนั้นละกันนะครับเขียนมาคนหนึ่งคอมเมนต์นะครับว่ามันใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะครับปากกาหมึกล่องหนนะครับ อันนี้อันนี้นะครับไม่ใช่อันนี้นะอย่างนี้มันไม่ใช่ล่องหนนะอันนี้มันไม่มีจริงนะอันนี้มันปากกาทิพย์แล้ว <laughs> ปากกาทิพย์อันนี้ปากกาหมึกล่องหนนะครับสุดยอดมากเฟี้ยวมากสิบบาทเท่านั้นเจอมาแล้วผมเล่นแล้วรู้สึกว่าประทับใจผมรู้สึกประหลาดใจแปลกใจอยากจะบอกต่อเพื่อนๆจริงๆเลยเอามาแนะนำให้ดูนะครับสิบบาทเท่านั้นสามารถเล่นสนุกได้แบบนี้ด้วยสุดยอดดีครับปากกาหมึกล่องหนสนใจก็จัดไปได้ผมหาลิงก์เพิ่มเติมให้ใต้วิดีโอเผื่อเพื่อนๆที่จะไปหาข้างนอกสั่งซื้อออนไลน์เลยก็ได้นะครับโอเคครับไงไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดแบบเนี้ยเจออะไรจริงๆเป็นใหม่ๆแบบนี้นะครับไม่จำเป็นต้องราคาสูงขอแค่ผมรู้สึกว่ามันแปลกประหลาดมันใหม่มันเฟี้ยวผมจะจับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับจะทดลองพิสูจน์ให้ดูแบบนี้ด้วย สองแสงก็ไม่เห็นโอ้โหเฟี้ยวมากเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกันเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ เย้